งานช่วยคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าผู้พิการมิได้เป็นผู้ที่อยากพิการแต่อยากช่วยตนเองถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้เขาสามารถที่จะปฏิบัติงานอะไรเพื่อชีวิตและมีเศรษฐกิจของครอบครัวจะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัวหนักแก่ส่วนรวมฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยตนเองได้เพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคมพระบาทสมเด็จพระบระมมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คุพิการในพระราชุปธรรมของสมเด็จพระศรีนาคารินทราบรมราชชนนีนพระตำหนักจิรดารัโมทานวันศุกร์ที่22มีนาคมพุทธศักราช2527 การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนัก,กานางานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่3กร,รกฎาคมพุทธศักราช2543ศูนยกการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม (Early Intervention) และเตรียมความพร้อมให้กับเด็กพิการในจังหวัดมหาสารคามทั้ง9ประเภทความพิการมีหน่วยให้บริการ9หน่วยบริการครอบคลุมทั้ง13อำเภอในจังหวัดมหาสารคามรวมถึงศูนย์การเรียนสําหรับเด็กในโรงพยาบาลมหาสารคามและห้องเรียนผู้ขนนสําหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนบนรนุู2502และโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือภายใต้การบริหารงานของนางสาวอริยธา,านิสุทธ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจวัดมมาสารคาม นางสาวจิตรนุชโคดีรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามและนางสาวตริธาธราศีรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น100คนมีนักเรียนที่รับบริการทั้งสิ้นจํานวน4 1 2คนประกอบไปด้วยนักเรียนไปกับจํานวน72คนนักเรียนที่หน่วยบริการจํานวน256คน และนักเรียนที่บ้านจำนวน84คนนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามใช้หลักสูตรประถมอวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษโดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนวิธีอีสานบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียนทุกประเภทความพิการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนรู้จักศักยภาพของตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย พร้อมทั้งให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิน่นวัฒนธรรมาศาสนาและประเพณีมาประยุกต์ใช้จนทำให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างน่าชื่นชมส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจวหวัดมหาสารคามผ่านการรับรองมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอกพุทธศักราช2,564 2,568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อความปลอดภัยจัดกิจกรรมการผดมพยาบาลเบื้องต้นและการฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันและเฝ้าระง,งับอัคขีภัยแบบบูรณาการในสถานศึกษาโดยมีระบบ MOE Safety Center มีแผนเผชิญเหตุและเฝ้าระวังติดตามเพื่อรับมือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019 COVID-19 ่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรดีเด่นรางวัลสาศษาปลอดภัยประจำปี2565จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้งครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามเป็นปีที่2ติดต่อกันศูนย์การศรึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม มีการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียนสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์วินัยพอเพียงกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตจิตอาสาโดยดําเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทและผ่านเกณฑ์การพิจรารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ4ดาวประจำปี2564ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสันริธรรและทักษะที่ จำเป็นในศตวรรษที่21โดยใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจําเป็นพิเศษศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามพุทธศักราช2564ฉบับปรับปรุง2565ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนครอบคลุมพัฒนาการด้านต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นและสามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่70จังหวัดร้อยเอ็ดส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามได้รางวัลเป็นอันดับที่6จากศูนย์การศึกษาพิเศษของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด20แห่งโดยได้รับเหรียญรางวัลทั้งที่32เหรียญประกอบด้วยรางวัลเหรียญทอง28เหรียญรางวัลเหรียญเงิน1เหรียญและรางวัลเหรียญทองแดง3เหรียญมีการสร้างความตระหนัก และความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีโครงการพัฒนาบุคลากรพร้อมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินโครงการฝึกอาชีพและสนับสนุนการประกอบอาชีพสำหรับผู้ดูแลเด็กพิการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ อาชีพเลี้ยงไก่ไข่จำนวน47ครอบครัวอาชีพเลี้ยงปลาจำนวน87ครอบครัวและอาชีพปลูกเห็ดแปลงฟ้าจำนวน36ครอบครัวส่งผลให้ผู้ดูแลเด็กพิการเกิดการพัฒนาทักษะอาชีพสามารถประกอบอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นในครัวเรือนโดยเด็กพิการได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตประจำวันตามศักยภาพของแต่ละบุคคลผู้ดูแลเด็กพิการมีความพึงพอใจต่อโครงการฝึกอาชีพผู้ดูแลเด็กพิการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิ ประจําจังหวัดมหาสารคามได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่างด้านการสร้างอาชีพสร้างรายได้สู่ชุมชนสําหรับผู้ดูแลเด็กพิการในจังหวัดมหาสารคามประจําปีการศึกษา2564โดยดรณนญิงกาลยาสกุลพนิษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในปีการศึกษา2565ดําเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและฝึกทักษะอาชีพบาริสต้าการชงกาแฟ เพื่อพัฒนาบุคลากรและกระบวนการจัดการศึกษาให้สามารถเสริมสร้างและฝึกอาชีพให้กับกลุ่มเด็กพิเศษได้หลากหลายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสามารถฝึกทักษะอาชีพทักษะการเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิทัลซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่าง,ย,าง,ย,างยั่งยืน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามได้ดำเนินการตามนโยบายขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาในทุกระดับเพื่อให้ผู้บริหารครูผู้ปกครองและนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถนำหลักคิดหลักปฏิบัติมาบูรณาการบริหารจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนวิถีอีสานบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงมุง่งเน้นให้เด็กพิการได้รับการพัฒนายอย่างเต็มศักยภาพร้านโร ชีวิตและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขตรงผลให้ผ่านการประเมินและได้รับประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการเรื่องสานศึกษาแบบอย่างด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสถานศึกษาพอเพียงปีการศึกษา2564ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามมุ่งมั่นมุ่งหวังจะพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาที่สมบูรณ์แบบพร้อมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเป็นผู้ที่ดีเป็นสังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ